รากฟันเทียมคืออะไร รากฟันเทียมก็คือถือว่าเป็นฟันปลอมชนิดหนึ่ง เพียงแต่ว่าเป็นฟันปลอมที่ใกล้เคียงฟันธรรมชาติมากที่สุดด้วยเทคโนโลยีณเวลานี้ การใช้งาน การเคี้ยวอาหาร การทำความสะอาดแทบจะเหมือนฟันธรรมชาติเลย ส่วนประกอบของรากฟันเทียมหลักๆมีอยู่สองส่วน ส่วนแรกคือตัวรากเทียม ส่วนที่สองคือตัวครอบฟัน วิธีทำรากฟันเทียม วันแรกก็ต้องมาถ่ายรูปที่แปะเอ็กซเรย์ก่อน แล้วก็ให้คุณหมอตรวจประเมินดูก่อน เสร็จแล้วก็ครั้งที่สองก็จะทำการผ่าตัดใส่รากเทียม ครั้งที่สามก็ทำการใส่ครอบฟัน หลักๆก็ประมาณนี้ขั้นตอนคร่าวๆนะครับของรากฟันเทียมนะครับ ข้อแรกเนี่ยการใช้งานใกล้เคียงฟันธรรมชาติมากที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกินข้าวการแปรงฟันเนาะ ข้อที่สองไม่ต้องยุ่งยากในการถอดเข้าถอดออก ข้อที่สามป้องกันการละลายของกระดูกบริเวณที่สูญเสียฟันไปด้วยครับ หลังจากที่เราสูญเสียฟันไปนะครับ ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่จะเป็นอุบัติเหตุ หรือว่าจะเป็นฟันผุหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ เราควรต้องใส่ฟันปลอม หรือทำรากเทียมก็ได้เพื่อทดแทนฟันที่สูญเสียไปไม่ให้ฟันข้างๆล้ม แล้วก็สามารถเคี้ยวอาหารได้อย่างเป็นธรรมชาติด้วยครับ